ใบงานวิชาภาษาอังกฤษเรื่องสภาพภูมิอากาศ <laughs> นำคำศัพท์ในกรอบข้อความให้เติมให้ตรงกับรูปภาพเพิ่นว่าซั่น อันนี้
ลบก่อนลบก่อน
อันนี้ดวงอาทิตย์ใช่ไหมคะ
เผื่อมัน เผื่อมันผิด
ดวงอาทิตย์นะ
อืม
เฮาก็ต้องใส่ตัวซอยเพราะเฮาบ่รู้ไง พระอาทิตย์ ภาษาอังกฤษ โอ้ย ไม่ใช่สิ ภาษาจีน พระอาทิตย์ภาษาจีน โอ้ ไม่ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช
โอ่้ย
โอ้ย ภาษาจีนไม่ใช่ละ ต้องเป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีนไม่ใช่แล้ว ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษอยู่ไสล่ะ English for you
แอฟริกา
บ้า อย่าเว้ามั่วซั่วติลูก มันจะเจอนั่น
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขแม
โอ้ย
เฮ้ยเมื่อกี้เจอขแม
ไม่
ก็อึดก็ไก่ขอไข่ขอ
อย่าเพิ่งพูดแปลอย่าเพิ่งพูดแปล อังกฤษนี่ไงนี่ไง โอเค อังกฤษไปไทย มันต้องกลับกัน ไทยไปอังกฤษ
เออ
โอ้ย คนก็ยิ่งฟ้าวอยู่เนาะ
เขามาหา
ไม่ใช่ละเขาไม่
ไม่กด
เมื่อกี้แม่อันนี้อยู่
ไทยไปอังกฤษไม่ใช่อังกฤษไปไทย
ไม่ใช่แล้ว อังกฤษ
อเอางออังกฤษอังกฤษ
นี่ไงมาแล้วมาแล้ว
ไม่อังกฤษไปไทย
อ๋อนี่
เออ
พระอาทิตย์ นี่ไง sun sunny นี่ไง sunny
Sun.
อืม sun
เขียน
sun sunny
เขียนแค่ฟันหรอ
อืม ยากเหมือนกันนะ
ฟันนี่
ข้อสอง
ก็ฝน
อันนี้คืออะไร
ฝนตก
ฝนตก
นี่
Rain.
Rain
ลิง นี่
rain rainy rainy
โอ เอ
ทำไมต้อง rainy
ตก
ทำไมต้อง sunny อ้าว อันนี้คืออะไร
เออไม่ เมฆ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 
เมฆ คู่
สีสีสีนี่เหรอ
ตัวนี้ลูก ตัวนี้ลูก
เหรอ
อ่านว่า
Cloud.
ค่ะ
cloud cloudy cloudy ตัวซอยจีดีคือ Google ค่ะ รู้หรือไม่รู้ต้องรู้ที่ Google
แม่
อันนี้คือ พายุใช่ไหมคะ
เออพายุ
<coughs> พายุ
เนาะ
Sunny stormy
ชมี
stormy
Storm.
สตอ
storm stormy
ทำไมแต่เป็นชมีวะ
โอ้ นั่นสินะเขาเติมหางให้มันนะ
อือ
อันนี้คืออะไร
เออ
ข้อห้า
เออเอออะไรวะ
หนาวบ่
หิมะตก
หิมะเหรอ อันนี้คือหิมะใช่ไหม
หิมะ
ดูภาพมันก็จะยังหิมะตก snow
สโน
snow snow
เรียน
นี่
เออสโนแมน
snowman snowman snowman
Snow.
snow
สโนต่อไปเออ
ลมใช่ไหม อันนี้ลมใช่ไหม
ลมลม
ลม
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 รอ
ลมหนาว ลมหนาว snowy
มีบะ
มีแต่ windy ไม่ใช่แล้วเนี่ยเนี่ยลบออกก่อน ลบคำว่าหนาวออกก่อน
ลมเฉยๆอ่ะ
ลมเฉยๆ wind
นี่
อืม ก็ถูกแล้ว เมื่อกี้แม่ก็พูดถูกไปแล้ว เขียนไปเลย
Wind.
Wind windy windy โอ้ย ปวดหลังได้นั่งโดนหลาย
อากาศร้อนที่สูงที่สุดอากาศร้อนสูง
Very hot
เหรอ
เขียนลงไป hot hot hot
อากาศร้อน สู ง
แปลว่ามันหนา อากาศร้อนก็คือ hot hot แปลว่าร้อน เขียนลงไปเลย ไม่ต้องไม่ต้องแปลดิแม่แปลให้ดูก็ได้อะ
เหรอ เหรอ
ร้อน เห็นไหม hot แม่รู้อยู่อันนี้ <laughs> มันง่ายไง
ไปต่อไป
<laughs> อ่า อะไรต่อ
สภาพอากาศหนาว
อากาศหนาวใช่ไหม
อืมอากาศหนาว
อากาศหนาว
โอ้
คู คู
เอ้ยเอาแค่หนาวไหมล่ะ
ไม่ใช่ใช่ไหม
เอาแค่หนาวอ่ะ
หนาวก็คือนี่ไง หนาวอย่างเดียว
เหรอ
อืม
จริงเนาะ
จริง
จริงนะ
หนาว เห็นไหม เชื่อฝีมือเหอะ ไม่พลาด โค โค อากาศหนาวเย็น อากาศหนาวเย็นก็คือ cool cool C W O L cool อืม
เหรอ
เพราะว่าหนาวจัด
ไม่รู้
นี่ไง เห็นไหม มันมี มันมีหนาวเกี่ยวกับหน้าหนาว คล้ายฤดูหนาว เย็น หนาว เฉยเมย ตึงชา ไม่